งานลอยกระทงค่ะ เฮ้ย มีฮอด
มาแล้วเร็ว
เป็นตาฮักแท้
มาแม่ เน็ตอยู่เฮือนเฮายายพากินข้าวเดียว มา
ซื้อผ้าขายด้วย ไก่ย่างเขาสวนกวาง ดีนะ
อ๋อ คุยได้ครับ ไม่ยุ่งยากครับ
ประกวดกระทง
น่าจะประมาณ 2 ทุ่ม
ที่หนึ่ง นี่ที่หนึ่งค่ะพี่น้อง อันที่สอง งานฟรีเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดมาอยู่ไกลน้ำพองก็มาเบิ่งนำกัน มาให้กำลังแรงใจทางทีมงานหนูพันธุ์วิเศษศิลป์นะคะ แดนเซอร์น้องๆ กำลัง blocking เวที โอ้ย เข้าได้บ่นี่ เออ สวัสดีค่ะ น้องน้ำ อันนี้น้องกระต่ายค่ะ ไปแต่งตัวเพิ่นนี่คือตะเวนนะมื้อนี้ อันนี้น้องพีค่ะ น้องพีค่ะ ไปนอนจั่งใดเมื่อคืนนี่ ว้า ยุงมาจอดติ
มีลมอยู่ต่อไปมาได้
อ๋อ ไฟบ้าน
นี่หาปลั๊กไฟไป นี่ล่ะปลั๊กไฟเขาเจ้าต่อนำงานนี่ล่ะ
บ่
ก็นี่หาได้เลยนอนตี 4 พุ้น
อันนี้คุณพ่อกระต่ายขาวค่ะ สวัสดีค่ะ อันผู้สวมเฝ้า ผู้สวมเฝ้าทรัพย์อยู่นี่ล่ะค่ะ นี่กำไฟมิกเสียงนะคะ สวัสดีค่ะ แผนกคอสตูมเฮาก็เตรียมพร้อมแล้วค่ะพี่น้อง บ่เห็น บ่เห็นเรา อันนี้นางเอกนุ่มนิ่มค่ะ เราไปหาซื้อกระจก กระจกเราแตก
กระจกแตก เออ ข้อยไปได้กระทงมาอันหนึ่ง จะเป็นลอยกระทง
เออ ฉันทันได้ซื้ออยู่
อัน ไปพร้อมกัน
อันนี้ไง ขึ้นอันนี้ก่อน
ก็ใช่ไง
เฮาลงมาเฮาจั่งไป
เพราะว่าบางเงาอยู่ดอก
แม่น เปิดเบิ่งในครัวเพิ่นเฮ็ดหยังกิน ไอ้ดูนิ่มพาทัวร์ค่ะ
กับข้าวหนูพานะคะ ต้มไก่ไปเด้อพี่น้อง
เออ
ต้มไก่นะคะ
กินไปนางเอกกินไป
กินแล้วค่ะ เมื่อกี้โผล่
<laughs> ไปเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำก็บ่เป็นตาเข้า ท่านได้เข้าเท่าเดี๋ยวนี้ย่างไปกลับมาซื่อ
ธุระ
มันบ่เป็นตาเข้า
อ้าวพี่แม่
นั่นล่ะ วงลงลางอยู่ทุกห้องเลย
เอา
ไปเข้า
ไปเยี่ยวคือบ่มี
ไปของหมู่ชายก็เป็น
เนี่ย เนี่ย ของนี้นี่ของนี้
มีบ่มึงนี่
ของหนึ่งว่าซั่น
เอ๊ะ เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งอยู่ โอเคค่ะพี่น้อง อันนี้คือรถแต่งหน้าของเก๋สุภัตตานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแต่งตัวก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ